เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลาย เกิดมาเพราะกรรม เกิดมาเป็นไปตามกรรม เกิดมาเป็นไปตามยถากรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นแดนเกิด เกิดมาชดใช้กรรม เราแต่ละคนนั้นเกิดมาก็เพื่อต้องการที่จะใช้กรรม อย่างหนึ่งใช้กรรมดี อย่างที่สองก็ใช้กรรมชั่วที่เราทำมา กรรมดีที่ให้ผลก็ทำให้เราประสบความสำเร็จมีความสุข กรรมชั่วที่ให้ผลก็ให้เราเดือดร้อนนั่นเอง วันนี้ก็จะกล่าวถึงเรื่อง คน ทำชั่วฆ่าคน 999 คน แต่ทำไมจึงเป็นพระอรหันต์ได้ เรื่องเกิดขึ้นในสมัยพระพุทธเจ้า มีเด็กคนหนึ่งเป็นลูกของปุโรหิต เมื่อเกิดมาแล้วปุโรหิตก็สั่งให้ฆ่าลูกชาย เพราะตนเองนั้นเป็นปุโรหิตเป็นโหรประจำราชสำนัก เมื่อดูดวงลูกตัวเองแล้วว่าเกิดมาเนี่ย ก็ตรวจชะตาดูดวงของลูกชายว่าจะเป็นผู้ที่เป็นโจรในเมืองนี้ ก็ไปเข้าเฝ้าพระราชาขอฆ่าเด็กคนนี้ พระราชาก็ไม่ต้องบอก เราเลี้ยงให้ดี มันก็ทำให้เป็นคนดีได้ จึงตั้งชื่อว่าอหิงสกะ แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนใคร อยู่ต่อมาก็เล่าเรียนศึกษาเป็นคนที่มีความเก่งมีความฉลาด ไปศึกษาในอาจารย์ทิสาปาโมก ก็ทำให้เป็นผู้ที่เรียนเก่งฉลาดจนกระทั่งเพื่อนอิจฉา อยู่ต่อมา ลูกศิษย์ ผู้ที่อิจฉาก็หาเรื่องใส่ร้ายอหิงสกะ หาว่าเป็นชู้กับภรรยาของอาจารย์ทิสาปาโมกบ้าง อาจารย์ทิสาปาโมกก็ไม่พอใจจะฆ่าเองก็ไม่ได้ ก็หาวิธีให้คนอื่นฆ่า ก็จึงบอกอหิงสกะศิษย์เอกว่า เจ้าจง ไปฆ่าคน ให้ครบ 1,000 คน เจ้าก็จะได้เรียนวิชาชั้นยอดก็จะจบวิชาของเรา อหิงสกะมีเจตนาที่จะตั้งใจเรียนให้จบ เพื่อต้องการที่จะเอาความรู้เนี่ยไปอวดพ่อแม่ไปใช้ ก็มีความจำเป็นว่าจะต้องฆ่าคนเพื่อเรียนหนังสือ เหตุผลที่อาจารย์ทิสาปาโมกข์ให้ไปฆ่าคนอย่างนั้น ก็เพื่อต้องการที่จะให้คนเก่งๆ จะได้ฆ่าอหิงสกะให้ตายซะ แต่เนื่องจากว่าอหิงสกะเป็นคนเก่ง ก็เริ่มฆ่าคนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพระพุทธเจ้าของเรา ได้ ตรัสรู้แล้วก็รอความแก่รอบของฌานของอหิงสกะ ก็คิดว่าวันนี้อหิงสกะถ้าเกิดว่าฆ่าคนสุดท้ายคือฆ่าแม่ แม่ไปห้ามไม่ฟัง ฆ่ามาแล้ว 999 ศพ แม่จะไปห้ามวันนี้ถ้าฆ่าแม่แล้วจะไม่มีโอกาสได้ไปสวรรค์ จึงตัดสินใจไปบิณฑบาตไปขวางทาง อหิงสกะ แทนที่จะฆ่าแม่ไปเห็นพระพุทธเจ้าตัดหน้าก็วิ่งตามพระพุทธเจ้า ต้องการที่จะฆ่าพระพุทธเจ้าให้ได้ ก็ตะโกนวิ่งตามบอกว่าสมณะ หยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พระพุทธเจ้าท่านก็ดำเนินไปเรื่อยๆเดิน ก้าวเท้าช้าแต่องคุลิมานไม่สามารถจะวิ่งทันได้ จึงได้ตรัสว่า เราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด องคุลิมานบอกว่าหยุดได้อย่างไรท่านวิ่งอยู่อย่างนั้นนะแล้วผมจะตามทันได้อย่างไร ก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า เราหยุดทำบาปแล้วแต่ท่านสิยังไม่หยุดทำบาป เห็นดังนั้น อหิงสกะก็ได้ความคิดและพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟัง จนกระทั่งอหิงสกะหรือโจรองคุลิมานนั้น ได้มีความเลื่อมใสและขอบวชจากพระพุทธเจ้า เหตุที่ชื่อองคุลิมานก็แปลว่าฆ่าใครแล้วก็ตัดนิ้วเขาไว้ จึงเรียกว่าองคุลิมาน เมื่อท่านบวชแล้วก็มีคนเลื่อมใส นะก่อนหน้านั้นก็ไม่มีใครเลื่อมใสเท่าไหร่เพราะบางคนก็ถูกฆ่าบ้างถูก พี่แม่ถูกฆ่าบ้างลูกถูกฆ่าบ้างก็โมโห เอาอุจจาระบ้างก้นดินบ้างใส่บาตรไปบิณฑบาตก็บาดเจ็บมาทุกวันท่านก็เป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ไม่ถือ วันหนึ่งมีผู้หญิงท้องแก่ใส่บาตรเมื่อเห็นท่านก็เกิดความกลัว เข้าไปบ้านไม่ทันคลอดลูกตรงนั้นท่านก็อธิษฐาน ให้นางคลอดโดยปลอดภัย เมื่อท่านบวชจนเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็มีพระเณรถามว่า ท่านเป็นโจรมาบวชได้อย่างไรและบุญกรรมอะไรทำให้เป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า เจตนาขององคุลิมานนั้นไม่มีเจตนาต้องการที่จะเรียนให้จบ แต่ก็ถูกหลอก กรรมที่เขาจะต้องไปฆ่าบุคคลเหล่านั้นเนื่องจากว่า พระองคุลิมาน ชาติก่อนนั้นเคยถูกบุคคลเหล่านั้นฆ่าตาย เมื่อเกิดมาชาตินี้ชาติสุดท้าย บุญกรรมก็เป็นเหตุให้องคุลิมานเนี่ยตามชดใช้กรรมก็คือไปฆ่าพวกเขาเหล่านั้น ดังนี้เองที่พุทธเจ้าตรัสว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม